คนที่ผู้ชายหลายคนไม่สามารถทำให้เขาล้มได้
แต่ทว่าผู้ที่มีกำลังแข็งแรงได้แก่ผู้ที่มีความสามารถควบคุมตัวเองเอาไว้ได้ในยามเมื่อเขาโกรธ
ต่อไปอ่านต่อไป
เช่น การที่เขายับยั้งและควบคุมตัวเองเอาไว้ไม่ให้โต้ตอบด้วยการตบตีหรือการด่าทอในขณะที่โกรธต่อบุคคลที่อ่อนแอกว่าเขา
มีสาวกคนหนึ่งได้กล่าวต่อท่านนบี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ขอจากท่านนบีให้
ใช้เขา
ให้ทำอะไรสักอย่างซึ่งเป็นของเล็กน้อยแต่มีประโยชน์มากๆจึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่เขาว่า
ลาตักดบ
ท่านอย่าโกรธผู้ชายคนนั้นจึงพูดซ้ำเป็นครั้งที่สองในการขอ
จากท่านนบี
ให้ใช้เขาให้ทำอะไรที่เป็นสิ่ง
เล็กน้อยแต่มีประโยชน์
ท่านนบีก็พูดซ้ำ
นั่นก็คือลาตักดบ
ท่านอย่าโกรธและจำเป็นแก่เราทุกคนเมื่อมีสภาพความโกรธเกิดขึ้นให้ปฏิบัติสองประการ ประการที่หนึ่งทำให้การโกรธแตกและกระจายสลายออกจากหัวใจ และไม่ได้หมายความว่าการที่เราให้ความโกรธแตกสลายด้วยการขจัดความโกรธ
ให้หมดสิ้น
ออกจากหัวใจเสียหมดเลย เพราะไม่สามารถที่จะทำให้หายหมดมันหายหมดออกจากหัวใจได้หรอก และก็เป็นการไม่ดีเลยที่จะให้ความโกรธหมดสิ้นไปเสียเลยจากหัวใจของเรา แต่ทว่ามันไม่มีเสียเลยจากหัวใจก็จำเป็นจะต้องพยายามทำให้ความโกรธเกิดขึ้นให้ได้ในบางกรณี และบางเวลาที่จำเป็น เพราะมันเป็นเครื่องมือและเป็นส่วนหนึ่งจากอาวุธในการทำสงครามกับคนกาเฟรและยังเป็นเครื่องมือและอาวุธในการยับยั้งความชั่ว และการใช้
ส่งเสริมให้ความดีและความโกรธ
คือเปรียบเสมือนหมาล่าเนื้อ จุดประสงค์ด้วยการที่ทำให้ความโกรธแตกสลายจากจิตใจก็คือด้วยการฝึกหัดให้มันปฏิบัติตามอาการ และให้ปฏิบัติตามโก
ศ
จึงมันจะมีการเคลื่อนไหวในทันที เมื่อมีการชี้แนะและมีคำสั่งใช้ให้เคลื่อนไหวจากอาการ
และชา
และมันจะหยุดนิ่งไม่มีการ
เคลื่อนไหว
การชี้แนะและมีคำสั่งห้ามจากผู้นำทั้งสอง และมันจะไม่มีการฝ่าฝืนกับเจ้านายทั้งสองของมัน เสมือนกับหมาล่าเนื้อที่มันปฏิบัติตามเจ้านายของมัน และสิ่งดังกล่าวมีความสามารถทำได้ด้วยการฝึกหัดอย่างจริงๆจังๆ คือ
ด้วยการฝึกหัดให้เป็นคน
สุขุมอย่ารีบโกรธและพยายามฝึกหัดให้เคยชินในการอภัยในขณะที่เกิดเหตุแห่งความโกรธหลายๆอย่างแก่ตัวเรา ประการที่สอง
รักษาความโกรธเคืองเอาไว้ในใจ
ขณะที่ความโกรธมีการเคลื่อนไหว การระงับความในใจเอาไว้ และสิ่งที่มาช่วยเหลือในการระงับความโกรธเอาไว้ในใจนั้นมีสองอย่างคือ
วิชาความรู้และการปฏิบัติ
สำหรับความรู้นั้นคือให้เรารู้เสียว่าความโกรธจะไม่เกิดขึ้นเว้นแต่มาจากการที่เราไม่ยอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้มาจากความประสงค์และลิขิตของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น มันไม่ได้เกิดจากความต้องการของตัวเอง เมื่อเกิดการไม่ยอมรับดังกล่าวเกิดขึ้นในหัวใจก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้ที่แสนยาฮิล
ต่อกฎเกณฑ์ของ
อัลลอฮ์และอีกเราควรจะรู้เสียว่าความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์แสนยิ่งใหญ่กว่าความกริ้วโกรธของเราเสียอีก และควรคิดเสียว่าการพระราชทานเนียมัตของอัลลอฮ์บนเหนือเรานั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ตั้งกี่ครั้งแล้วที่เราได้ทรยศต่อพระองค์
แต่พระองค์ไม่ได้แสดงถึงความโกรธต่อเราเลย ดังนั้นจำเป็นเราต้องนึกว่าเราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ดีกว่าเรามีความโกรธในใจ ซึ่งมันเป็นการปฏิบัติตามอารมณ์ของตัวเอง